せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่สามสิบสี่ ตอนที่เจียงหร่วนซากังวลจนหัวแทบล้าน ชุนหัวก็เคาะประตู พระชายา วันนี้แม่นางหร่านออกไปตั้งแต่เช้าแล้วเจ้าค่ะ จนถึงตอนนี้ยังไม่กลับมา ชุนหัวกล่าว เหมือนบอกว่าจะไปเข้าร่วมงานชมบุปผาอะไรสักอย่าง เจียงหร่วนซาที่ตอนแรกนอนฟุบอยู่บนโต๊ะ ท่าทางสังกะตายเป็นปลาเค็ม พอได้ยินดังนี้ก็ตกใจ จนดีดตัวลุกนั่ง งานชมบุปผา พูดกันตรงๆ คือเป็นการแข่งขันคัดเลือกหญิงงาม ที่จัดขึ้นปีละครั้งของต้าชิง นับเป็นบทโหมโรง ก่อนพิธีคัดเลือกนางสนม ขอแค่เป็นสตรีอายุเหมาะสม ก็เข้าร่วมได้หมด ไม่แบ่งสูงต่ำ หลังการแข่งขันจบลง ก็จะจัดอันดับหญิงงามแห่งต้าชิงใหม่ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ปกติแล้ว สามอันดับแรกบนตาราง จะถูกรับเข้าวัง เป็นโอกาสที่ปลาจะได้กระโดดข้ามประตูมังกรในครั้งเดียว ดังนั้นสตรีมากมายจึงแห่กันไปที่นั่น งานชมบุปผาเป็นอีเวนต์ใหญ่อย่างหนึ่งในนิยาย หร่านหลิวฮวาจับพลัดจับผลูชนะงานครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตที่ต้องพัวพันกับฮ่องเต้สุนัขไปตลอดชาติ ตอนนี้เจียงหร่วนซาอยากถึงผมตัวเองมาก เสี่ยวไปหนอเสี่ยวไป ทำไมท่านไม่ถนอมวันเวลาที่นำมาใช้สร้างประโยชน์เหล่านี้ให้ดี ท่านเอาอย่างฮ่องเต้สุนัขไม่ได้หรือ ชอบคนผู้หนึ่ง ท่านต้องใช้ทุกเล่ห์กลเพื่อให้ได้นางมาสิ ยิ่งไปกว่านั้น รานหลิวฮวายังเป็นตัวดึงดูดดราม่าสารพัดด้วย ตอนนี้เป็ดที่มาถึงปากอาจกำลังหนีไปแล้วก็ได้นะ เจียงหร่วนซาไม่รอช้า ฉวยจังหวะตอนหย่าเหยียนหุยตามฉิวฉือไปทำรากบัวเชื่อมที่ห้องครัว วิ่งพรวดพราดออกจากห้อง ถึงอย่างไรชีวิตสุนัขของนางก็ยังห้อยต่องแต่งอยู่แถวแถวความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับนางเอกนะ สรุปคือไม่ว่าจะเพื่อชีวิตสุนัขของนาง หรือเพื่อความรักของเซินจี้ไป ราหลิวฮวากับเซินซูหัวจะพบกันไม่ได้เด็ดขาด ฝั่งนางเพิ่งออกไป อย่าเหยียนหุยที่เพิ่งทำรากบัวเชื่อมเสร็จ และกลับมาขอคำชมอย่างยินดีปรีดา มองห้องที่ว่างเปล่า อึ้งงันไปทันที ท่านแม่ข้าล่ะ ชุนหัวชินแล้วกับการที่พระชายาของตนนึกจะไปข้างนอกก็ไปเลย ตอบอย่างสงบว่า เมื่อครู่กล่าวว่าจะไปดูงานชมบุปผาที่คนเขาเล่าลือกันสักหน่อย เสร็จแล้วก็ออกไปเลยเจ้าค่ะ อย่าเยียนหุยตบศีรษะที่ผมพึ่งขึ้นของตน หันกายวิ่งไปทางเรือนเซินจี้ไป ท่านพ่อ อย่าเยียนหุยวิ่งโซเซเข้าไป เกือบสะดุดล้มแล้ว เคราะห์ดีที่เซินเฟิงมือไวตาไวประคองไว้ทัน ท่านพ่อ ข้าไม่ได้ดูแลท่านแม่ให้ดี นางออกจากบ้านไปแล้วขอรับ เหมือนจะไปร่วมงานชมบุปผาอะไรสักอย่าง เมื่อหลายวันก่อน จู่ๆเซินจี้ไปก็มอบหมายภารกิจสำคัญให้ยาเยียนหุย เขาตกตะลึงที่ได้รับความโปรดปรานกระทันหัน ใครจะรู้ว่าไม่ทันไร ภารกิจแรกก็ล้มเหลวเสียแล้ว ตอนนี้จึงว้าวุ่นสุดประมาณ ท่านพ่อของเขาเคยสารภาพกับเขาอย่างตรงไปตรงมาว่า เมื่อก่อนเคยทำไม่ดีกับท่านแม่ของเขา ทำร้ายจิตใจท่านแม่ ดังนั้นท่านแม่จึงสิ้นหวัง และเป็นไปได้มากว่าจะหาท่านพ่อคนใหม่มาให้เขา เขาต้องจับตาดูนางไว้ คอยทำตัวน่ารักประจบเอาใจ เพื่อกระตุ้นสัญชาตญาณความเป็นแม่ของนางตลอดเวลา เพื่อปกป้องครอบครัวของพวกเขา แต่เขาไม่ได้เฝ้าท่านแม่ให้ดี ท่านแม่หนีไปแล้ว ท่านพ่อจะทำอย่างไรดี อย่าเหยียนหุยร้อนใจมาก เซินจี้ไปค่อยๆวางพู่กระบี่ที่ถืออยู่ในมือลง สัมผัสได้ถึงขมับที่เต้นตุบๆของตน งานชมบุปผา ถ้าเขาจำไม่ผิด หนิงชิงซูเคยบอกว่าก่อนอีกฝ่ายออกจากเมืองหลวง จะไปลองชมดูสักหน่อย เมื่อสองสามวันก่อน ยังเชิญเขาไปด้วยกัน แต่เขาปฏิเสธไปแล้ว หลายวันมานี้ พระชายาสงบเสงี่ยมยิ่ง ใครจะรู้ว่าพอออกจากบ้าน ก็ตรงดิ่งไปยังสถานที่ที่หนิงชิงซูจะปรากฏตัวเลย ตอนนี้เซินจี้ไปรู้สึกว่าเขาบนศีรษะตัวเองงงยาวไปหมดแล้ว เซินเฟิง เขาพูดหน้าดำคร่ำเครียด เตรียมรถมา เจียงหร่วนซาที่ไม่รู้ว่าตนเผลอทำตัวเป็นดอกซิ่งแดงยื่นนอกกำแพง มาถึงสถานที่จัดงานชมบุปผาแล้ว สถานที่จัดงานมีเสียงผู้คนอื้ออึง คึกคักผิดกับยามปกติ เจียงหร่วนซาตามหาคนอย่างยากลำบาก ท่ามกลางฝูงชนมหาศาล รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเล่นเกมจับผิดภาพอยู่อย่างไรอย่างนั้น ขณะกำลังค่อนแคะก็เห็นเงาร่างคุ้นตาเดินเข้าไปในหอแห่งหนึ่ง ส่วนนอกหอแห่งนั้นวางโต๊ะสองสามตัวเอาไว้ มีคนนั่งอยู่สองสามคน สตรีหน้าตางดงามอ่อนเยาว์ยืนต่อแถวยาวเหยียดอยู่อีกฝั่งของโต๊ะ ดูเหมือนจะเป็นจุดลงชื่อสมัคร เห็นรานหลิวฮาวาลงชื่อแล้ว นางก็ยิ่งร้อนใจ นางเดินอ้อมแถว คิดจะแอบเข้าไปจากประตูด้านข้าง แต่กลับถูกคนเฝ้าประตูขวางไว้ ทำอะไร คนไม่ลงชื่อเข้าไปไม่ได้ เจียงหร่วนซากัดฟัน กลับไปต่อท้ายแถว จะแบบไหนก็แล้วแต่ ต่อให้ไม่ทำเพื่อเซินจี้ไป นางก็ยังต้องต่อสู้ เพื่อช่วงชิงเวลา ให้การหลบหนีของตนเองอีกนิดหน่อย โชคดีที่ประสิทธิภาพการทำงานของคน ตรงจุดรับลงทะเบียนยอดเยี่ยมมาก แถวเคลื่อนไปข้างหน้าไม่หยุดเจียงหร่วนซาค้นพบอย่างเศร้าสลดว่าการลงสมัครร่วมงานชมบุปผาหลักๆนี่ดูที่หน้าตา แววเสียงปฏิเสธดังมาจากด้านหน้าแถวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฮึตกลงแล้วใครให้ความกล้าเจ้ามาร่วมงานชมบุปผากันแน่ ไอ้ยา น่าเกลียดเปิดโลกมาก ข้าหวิดจะตกใจตายแล้ว อาเจ๊ใหญ่ท่านอายุเท่าไหร่เนี่ย เป็นย่าคนได้แล้ว ยังมาร่วมงานชมบุปผาอีกหรือ ฮึท่านเดินเข้าผิดประตูหรือไม่ งานคัดเลือกสตรีอัปลักษณ์รบกวนเลี้ยวขวาเข้าประตูถัดไป ท่านประเมินหน้าตาตัวเองผิดไปไกลนิดหน่อยหรือไม่ กลับบ้านไปส่องกระจกดูหน่อยนะ ลาก่อน เจียงหร่วนซาไร้คำจะกล่าว ช่างเถอะ สู้ดูสักตั้ง ถึงอย่างไรก็จะเข้าไปหาคน ไม่ได้จะเข้าร่วมการคัดเลือกหญิงงามจริงๆ เจียงหร่วนซานั่งยองๆลงไปทันที ใช้แขนเสื้อบังเอาไว้ ถอดหน้ากากหนังมนุษย์ออก แล้วยัดเข้ากระเป๋าเสื้ออย่างรวดเร็ว สตรีสองสามคนด้านหน้า ที่ถูกปฏิเสธว่าน่าเกลียด ล่าถอยไปหมดแล้ว ไม่นานก็เวียนมาถึงคราวเจียงหร่วนซา เมื่อกี้นางแอบสำรวจดูแล้ว มีสตรีไม่น้อย สวมผ้าคลุมหน้ามาลงชื่อ แค่เลิกผ้าคลุมหน้าให้ดูแวบเดียวก็พอ เพื่อความยุติธรรม ตรงจุดรับสมัคร จึงมีชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ตอนนี้ทั้งสองคนน่าจะเห็นโฉมงามจนชินแล้ว ยามนี้เลยสังกะตาย ปราศจากชีวิตชีวา นางกำนันคนนั้นพูดเสียงเกียจคร้าน เลิกผ้าคลุมหน้าของเจ้าขึ้น เจียงหร่วนซาใจเต้นถี่ประหนึ่งรัวกลอง เลิกผ้าคลุมหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว จักกะจั่นฤดูร้อนกรีดเสียง แผ่นดินร้อนระอุ คนที่ทำหน้าที่บันทึกชื่อผู้ลงสมัคร เหลือบตาขึ้นดูอย่างไร้เรี่ยวแรง พริบตาต่อมา ดวงตาสองคู่พลันเบิกกว้างอย่างตกตะลึง เวลาประหนึ่งยาวนานไร้ขีดจำกัด เสียงจักกะจั่นขับขานห่างไกลออกไป เสียงเอ็ดอึงจอแจถูกกดทับไว้ โลกทั้งใบเงียบสงัด เพียงแต่พริบตาต่อมา เจียงหรวนซาก็ปล่อยผ้าคลุมหน้าลงอย่างรวดเร็ว ข้าหลวงน้อยสองคน ราวกับถูกดึงกลับมาจากโลกอีกใบหนึ่ง ใบหน้างามสะครานเปี่ยมเสน่ห์ที่แวบผ่านมาเพียงครู่ สร้างความตื่นตะลึงจนพวกเขาตัวสั่นสะท้าน หลังจากสติหลุดลอยอยู่นาน พวกเขาก็สบตากัน อันดับหนึ่งครั้งนี้มีเจ้าของแล้ว เป็นนาง เป็นนาง เป็นนางเท่านั้น เมื่อเห็นอนาคตว่าภายหน้า เจียงหรวนซาจะต้องได้ทะยานขึ้นสู่ยอดไม้กลายเป็นหงส์ ท่าทางที่นางกำนันปฏิบัติต่อนางจึงเป็นมิตรยิ่งนัก ทำให้เจียงหรวนซาสงสัยว่าก่อนหน้านี้ตนแอบยัดเงินให้อีกฝ่ายใช่หรือไม่ แต่ไม่ว่าอย่างไร หลังจากนางลงทะเบียนด้วยชื่อปลอมเสร็จ ก็นับว่ามีคุณสมบัติที่จะเข้าไปหอด้านในแล้ว ทางเดินภายในคดเคี้ยว พอเข้าประตูก็มีคนชี้ทางให้นาง หาห้องที่ตรงกับหมายเลขที่ท่านได้รับ จากนั้นก็เข้าไปรอข้างใน เจียงหรวนซามองห้องที่เรียงรายเต็มไปหมด พลันรู้สึกปวดหัวจี๊ด ผีเท่านั้นแหละที่รู้ว่ารานหลิวฮวาเข้าห้องไหนไป ฮือ ทำไมนางต้องมาเผชิญหน้ากับสมรภูมิแบบนี้ด้วยนะ เจียงหรวนซาเดินเตร็ดเตร่อยู่ที่ชั้นหนึ่งรอบหนึ่ง แต่หาคนไม่เจอ ขณะตั้งใจจะขึ้นไปบนชั้นสอง พอหันกายก็ชนเข้ากับคนที่ลงมาจากชั้นบนพอดี แม่นางระวัง ไม่รู้ว่าสาบเสื้อของคนผู้นั้นมัดอะไรเอาไว้ ตอนเจียงหรวนซาชนอีกฝ่าย ผ้าคลุมหน้าจึงถูกเกี่ยวลงมา หัวใจนางกระตุกวูบ ตัดสินใจฉับไว ดึงผ้าคลุมหน้าตัวเองไว้ ทว่าผ้าคลุมหน้าผืนนั้นตกลงมากว่าครึ่งแล้ว นางปิดหน้าซีกหนึ่งไว้ เผยให้เห็นเพียงดวงตาดั่งสายธารยามสาด แม่นาง เจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ เสียงคนผู้นั้นดังขึ้นอีกครั้ง ข้าไม่เป็นไร เจียงหรวนซาเงยหน้าขึ้นตามสัญชาตญาณ ไม่เงยหน้ายังดี แต่พอเงยปุ๊บ เจียงหรวนซารู้สึกได้ทันทีว่าตนก้าวขาลงลงไปแล้วข้างหนึ่ง คนเบื้องหน้าไว้เคราตาโต อาภรณ์หรูหรา สวมรองเท้าแพรไหม เป็นใต้เท้าซูที่นางพบในหอแปดเซียนครั้งก่อนนี่เอง และใต้เท้าซูคนนั้นก็คือฮ่องเต้สุนัขเซินซูหัว เวนดวงอะไรของนางเนี่ย เจียงหรวนซาไม่นึกไม่ฝันมาก่อนเลย นางจับผ้าคลุมหน้า ตัดสินใจถอยหลังหันกายสับเท้าวิ่ง นางพูดอย่างบ้าคลั่งในใจ ขอแค่นางวิ่งไวพอ ฮ่องเต้สุนัขก็จะไม่เห็นนางแล้ว นางวิ่งไปสะดุดไป สภาพอเนจอนาถเป็นที่สุด ทว่าในสายตาของเซินซูหัวกลับเป็นภาพอีกแบบ ตอนที่สายตาของเขาบังเอิญสบกับดวงตาแสนงามคู่นั้น สีสันบนโลกพลันจืดจางไปในชั่วพริบตา ในสายตาเขากลายเป็นภาพคนงามวิ่งหนีไปเพราะเขินอาย แม้แต่ท่วงท่ายามนางวิ่งก็ยังตราตรึงใจเป็นพิเศษ เซินซูหัวรู้สึกได้ว่าผืนฟ้าสถานแผ่นดินสะเทือนเขย่ารุนแรงจนเขาซวนเซ เขาพูดกับขุนนางที่ติดตามอยู่ด้านหลังตนว่า รีบประคองเราเร็ว หัวใจเราเต้นเร็วมาก นี่จะต้องเป็นความรู้สึกของการตกลงไปในสายธารแห่งรักแน่นอน เจียงหร่วนซาหาห้องของนางเจอแล้ว จึงรีบเข้าไปแอบในนั้นทันที หัวใจเต้นตึกตักโครมคราม นางซวยถึงขั้นไหนกันแน่เนี่ย มีคนตั้งเยอะแยะมากมาย แต่ดันไปเจอฮ่องเต้สุนัขเข้าเสียได้ เจียงหร่วนซานั่งยองๆ ถึงหัวตัวเองอยู่ในห้องเซินซูหัวปรากฏตัวในหอแห่งนี้แล้ว เช่นนั้นเขากับหลานหลิวฮวาก็ได้เจอกันแล้วใช่หรือไม่ ฮ่องเต้สุนัขนั่นทำไมถึงรีบร้อนขนาดนี้ เขาน่าจะอยู่บนที่นั่งผู้ชมแท้ๆ จากนั้นค่อยใจเต้นกับหลานหลิวฮวาที่มาปรากฏตัวบนเวที ทำไมคราวนี้ไม่อยู่บนที่นั่งผู้ชมดีๆ วิ่งมาก่อความวุ่นวายเพื่อมาตามหาเหยื่อหรือ เจียงหร่วนซาสะบดด่าฮ่องเต้สุนัขในใจเป็นร้อยรอบ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนเอะอะดังมาจากด้านล่างหอ บอกให้ผู้เข้าร่วมงานชุมนุมชมบุปผาไปรวมตัวกันที่โถงใหญ่ นางเสี่ยงอันตรายเข้ามา จะกลับไปมือเปล่าไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้นางยังคืนสู่รูปลักษณ์เดิมแล้วด้วย ฮ่องเต้สุนัขเองก็คงไม่มีทางจำนางได้หรอก สรุปก็คือนางยังปลอดภัย เจียงหร่วนซาแอบอยู่ในมุมลับตาแห่งหนึ่งบนชั้นสอง มองแม่นางทั้งหลายทยอยปรากฏตัวในโถงใหญ่ ท่ามกลางสตรีเหล่านั้น รานหลิวฮวาค่อนข้างโดดเด่น เจียงหร่วนซาแทบจะไม่ต้องเปลืองแรงเพื่อหานางเลย ถึงอย่างไร นางเอกนิยายเดินไปที่ไหน ก็งดงามเป็นเอกเหนือใครอยู่แล้ว เจียงหร่วนซาเพิ่งโล่งใจได้ไม่ทันไร ก็เห็นคนคุ้นตาคนหนึ่งกลางฝูงชน คนคุ้นตาคนนั้น ตอนนี้กำลังถลึงตาใส่รานหลิวฮวาด้วยความริษยา เจียงหร่วนซาคุ้นเคยกับสายตาเปี่ยมพิษร้ายนั่นเป็นที่สุด เพียงแต่เป้าหมายของมันย้ายจากนางไปที่รานหลิวฮวาเท่านั้น เจียงเมิ่งเซียง เจียงหร่วนซาอดขมวดคิ้วไม่ได้ นึกถึงวันที่ออกจากสกุลเจียง เจียงเมิ่งเซียงเคยพูดว่านางจะไปเข้าร่วมงานคัดเลือกพระสนม ดูท่านางคงไขว่คว้าทุกโอกาสที่จะทำให้ได้โผล่ขึ้นยอดไม้กลายเป็นหงส์เอาไว้หมดสินะ ผู้ดำเนินงานใต้หอเริ่มอธิบายกฎงานชุมนุมบุปผา เจียงหร่วนซาแอบฟังอยู่บนหอ เนื่องจากคนเยอะ ดังนั้นผู้เข้าแข่งขันมีโอกาสอวดโฉมแค่ครั้งเดียว ออกไปบนเวที เดินวนรอบหนึ่ง จากนั้นก็ลงจากเวที ผู้ชมจะโยนดอกไม้สดให้ผู้เข้าแข่งขันที่ตนชอบ สุดท้ายใครได้ดอกไม้เยอะที่สุด คนนั้นเป็นผู้ชนะ เยี่ยมเลย เรียบง่ายงานหยาบสุดๆ เป็นพิธีคัดเลือกสาวงามที่ดูแค่หน้าตาล้วนๆจริงๆ ไม่ต้องการความสามารถ ไม่ต้องการทักษะพิเศษ แม้แต่การให้ความสำคัญทั้งรูปโฉมและมือเท่าๆกัน ก็ยังไม่สนใจ ตื้นเขินตรงไปตรงมาสุดๆ นางกำนันอธิบายกฎแล้วก็พูดขึ้นอีกว่า ตอนนี้กลับไปรอในห้องก่อน รอเรียกถึงหมายเลขของตนค่อยออกมา คราวนี้เจียงหร่วนซาสังเกตเห็นหมายเลขของรานหลิวฮาวาแล้ว หมายเลขสี่สิบห้าอยู่ชั้นสาม เจียงหร่วนซาตั้งใจว่าจะรอทุกคนกลับเข้าห้อง แล้วค่อยแอบออกไปข้างนอก เพื่อตามหารานหลิวฮาวา เพิ่งขยับเท้าก็ได้ยินเสียงคุ้นเคยดังแว่วมา ท่านแม่ ท่านเข้ามาได้อย่างไรเจียงหร่วนซาติดแงกอยู่หลังเสาตรงหัวมุมต้นหนึ่ง ตำแหน่งนี้ลับตาคนมาก ทว่ากลับเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจน นางชะโงกหน้าออกมาดู ก็เห็นศัตรูคู่แค้นสองคนเข้าพอดี เจียงเมิ่งเซียงกับหลิวหรูอี้ เจียงหร่วนซาบังเกิดลางสังหรณ์ว่าสองแม่ลูกนั่นต้องคิดก่อเรื่องแน่ ท่านแม่ ท่านเตรียมการเรียบร้อยแล้วหรือ หมายเลขสี่สิบห้านั่นเจียงเมิ่งเซียงถามด้วยความร้อนรน หลิวหรูอี้จับมือเจียงเมิ่งเซียง สีหน้าประดับรอยยิ้มสุขุม เจ้าไม่ต้องกังวล ฝีมือแม่เป็นอย่างไรเจ้าไม่รู้หรือ ข้าถามนางกำนันที่รับผิดชอบงานนี้แล้ว หญิงงามที่ถูกทำสัญลักษณ์ไว้ หลังลงสมัครครานี้มีสองคน หนึ่งคือหมายเลขสี่สิบห้าอีกคนคือหมายเลขหนึ่งร้อยเก้า ว่ากันว่าสองคนนี้มีโอกาสคว้าชัยชนะมากที่สุด หมายเลขหนึ่งร้อยเก้า ทำไมมันดูคุ้นๆจังหนอ เดี๋ยวนะ นี่มันหมายเลขของนางไม่ใช่หรือ ไม่อย่างนั้นจะกล่าวกันว่าศัตรูถูกลิขิตมาให้เผชิญหน้ากันบนทางแคบหรือ รถเลี้ยววกวนขนาดนี้ยังอุตส่าห์มาเจอนางได้อีกโลกนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน เจียงหร่วนซาลอบขมวดคิ้ว มองออกไปข้างนอก ท่านแม่ ท่านใช้วิธีการใดหรือ เจียงเมิ่งเซียงดีใจออกนอกหน้า หลิวหรูอี้มองซ้ายมองขวา กระซิบเสียงเบา มีเงินก็จ้างผีโม่แป้งได้ ข้าให้คนไปเติมส่วนผสมบางอย่างลงไปในเสื้อผ้ากับแป้งชาติของพวกนาง ขอแค่พวกนางใช้ ผิวหนังทั่วร่างก็จะผุพองเป็นหนอง ยานี่ยังทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้ด้วย ชั่วชีวิตนี้พวกนางอย่าได้คิดจะเชิดหน้าชูตาได้อีกเลย เจียงรวนซาฟังจนผมชี้ตั้งไปหมด เว้น ผู้หญิงใจดำอำมหิต พิษร้ายแรงยิ่งกว่าแมงมุมมีพิษเสียอีก ทำไมพอเห็นคนหน้าตาสวยงามหน่อย ก็คิดแต่จะทำลายรูปโฉมผู้อื่นเขา สภาพจิตใจวิปริตน่ากลัวอะไรขนาดนี้ เพื่อความยุติธรรม ผู้เข้าแข่งขันทุกคนในงานชมบุปผา จะต้องเปลี่ยนไปสวมอาภรณ์ที่มีสีและลวดลายแบบเดียวกัน และแต่งหน้าแบบที่งานชุมนุมกำหนด ถ้ามีอะไรไม่ตรงตามมาตรฐานแม้แต่นิดเดียว ก็จะถูกคัดออก นางเพิ่งสังเกตเห็นว่าในห้องมีชุดกระโปรงสีเหลืองอ่อนตัวหนึ่งแขวนอยู่ คล้ายกับชุดที่นางสวมวันนี้มาก ข้างโต๊ะประทินโฉม แขวนรูปเหมือนสตรีนางหนึ่งไว้ น่าจะเป็นรูปแบบการแต่งหน้าที่กำหนดให้ ราหลิวฮวาอยากเข้าร่วมการแข่งขัน ฉะนั้นต้องเปลี่ยนชุดและแต่งหน้าทำผม ให้ตรงตามกฎการแข่ง พอใช้เสื้อผ้าและเครื่องประทินโฉมต้องแย่แน่ สีหน้าของเจียงรวนซาอึมครึม นี่มันความแค้นความพยาบาทอันใด ทำได้ทุกอย่างเพื่อปีนป่ายขึ้นที่สูงขนาดนี้เชียว คนพรรค์นี้ ฉะไหนถึงอยู่มาได้จนทุกวันนี้ โดยไม่โดนสวรรค์ลงโทษเสียทีหนอ ทางเจียงเมิ่งเซียงกลับถอนหายใจด้วยความโล่งอก ถามขึ้นอีกว่า ท่านแม่ ท่านว่าไม่มีพวกนางแล้ว ข้าจะชนะได้หรือไม่ เจ้าสบายใจเถอะ ข้าซื้อตัวคนกลุ่มหนึ่งไว้แล้ว พอเจ้าออกไป คนเหล่านั้นก็จะโยนดอกไม้ให้เจ้า แล้วก็มีนี่ หลิวหรูอี้ตอบยิ้มยิ้ม หลิวหรูอี้หยิบกล่องไม้ใบหนึ่งออกมาจากในแขนเสื้อ พูดว่านี่คือผงเครื่องหอมจากต่างแดน มีฤทธิ์ล่อลวงใจคน ขอแค่เจ้าใช้มัน ถึงตอนนั้น ขอแค่คนได้กลิ่นหอมจากเจ้า ก็จะลุ่มหลงเจ้าโดยไม่รู้ตัว รู้สึกว่าเจ้างามเหมือนเทพธิดา ท่านแม่ มีของดีปานนี้ ทำไมท่านถึงเพิ่งเอาออกมาใช้ตอนนี้ล่ะเจ้าคะ เจียงเมิ่งเซียงปิดปากด้วยความดีใจ หลิวหรูอี้ยิ้มเย็นชาพลางตอบ ตอนแรกคิดว่าจะเก็บไว้ให้เจ้าใช้ ตอนงานคัดเลือกสนม แต่พักนี้การค้าของบิดาไม่เอาไหนของเจ้า ซบเซาลงเรื่อยๆ ยามนี้แม้แต่สิทธิ์เข้างานคัดเลือกพระสนม ก็เอามาไม่ได้แล้ว แต่คราวนี้ขอแค่ติดสามอันดับแรก ก็จะได้เข้าวังตามแบบแผน แม่ต้องพึ่งเจ้าแล้ว ท่านแม่วางใจเถอะเจ้าค่ะ เจียงเมิ่งเซียงประคองกล่องไม้ไว้ในฝ่ามือ ยิ้มแก้มแทบปริหลิวหรูอี้พูดขึ้นอีกครั้ง แต่ใช้ประหยัดหน่อยนะ ภายหน้าเข้าวังน่าจะได้ใช้อีกมาก เจียงเมิ่งเซียงรีบพูด ท่านแม่ ข้าทราบแล้ว ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง รอข้าได้เป็นสนมคนโปรดแล้ว ข้าจะให้นางหญิงอัปลักษณ์นั่นได้เห็นดีกัน นางพูดประโยคนี้ด้วยสีหน้าบิดเบี้ยว เจียงหรวนซามองจนหัวใจเหน็บหนาว ชาติก่อนนางต้องไปขุดสุสานบรรพบุรุษอีกฝ่ายแง ชาตินี้พวกนางถึงได้จองล้างจองผลาญตนไม่เลิกราหลิวหรูอี้กำชับเจียงเมิ่งเซียงอีกหลายประโยค ก่อนจะจากไปอย่างเร่งร้อน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ